สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิววิธีการใช้งานประตูท้ายไฟฟ้าของรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ซึ่ง Xpander Cross คันนี้ครับเป็นของลูกค้านะครับที่เราจะทำการส่งมอบในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาดูว่า วิธีการใช้งานนะครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับประตูท้ายที่เป็นแบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะครับว่ามันใช้งานกันแบบไหนเปิดได้กี่จุดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันกับ Xpander ที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับมันใช้งานแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอันดับแรกครับ ด้านหลังของเรานะครับนี่ปกติแล้ว รถ Xpander ปกตินะครับเราจะเปิดจากตรงนี้ปกติใช่ไหมครับเราเปิดแล้วก็เราก็จะมือผลักดึงขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นการเปิดใช้งานปกติแต่นี่คือเป็นรถ Mitsubishi Xpander ที่เราติดตั้งนะครับระบบประตูท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ การเปิดครับเปิดเหมือนกันกับรถ Xpander ทั่วไปครับ ก็เปิดแบบนี้ อ่านะครับ พอเราเปิดเราใช้แค่ปลายมือนะครับผลักเข้าหาตัวนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็เราก็ปล่อยครับแล้วประตูท้ายไฟฟ้าของเขานั้นนะครับจะทำงานแล้วก็เปิดประตูขึ้นมาเองนะครับส่วนในการปิดครับ ก็กดที่ตัวนี้ครับนี่จะเป็นตัวที่ปิดนะครับกดแค่ครั้งเดียวครับ อ่า ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะปิดแล้วนะครับอ่าแบบง่ายๆแบบนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดครับที่ เขาได้ติดตั้งไว้นะครับนั่นก็คือเป็นการเปิดจากที่ด้านหน้านะครับที่ ตรงคอนโซลของผู้ขับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ อ่าท่านสังเกตเห็นแบบนี้ไหมครับสีส้มๆแบบนี้นะครับในการเปิดของเรานะครับเพียงแค่เราใช้ปลายนิ้วนะครับกดเข้าไปแค่ครั้งเดียวนะครับประตูท้ายไฟฟ้าของเราก็จะเปิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อ่าเรามาดูด้านหลังเลยครับ นี่มันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้ครับ อ่าส่วนในการปิดนะครับเราก็แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสอีกครั้งเดียวที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะ ปิดลงแบบง่ายดายนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ยังมีอีกอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ผมจะให้ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าอาจจะสอบถามใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันจะคล้ายๆปาเจโร่หรือเปล่าถ้าเกิดมีการหนีบลงมาแล้วมันจะ หนีบคนที่อยู่ด้านหลังไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้จะไม่หนีบนะครับ เดี๋ยวผมจะพยุงไว้ อ่าพอมัน พอมันโดนตัวที่เขาเรียกว่าแรงนะครับมันโดนแรงแรงดันกลับนะครับเขาก็จะดันกลับไปเหมือนเดิมนะครับคือจะไม่หนีบนะครับตัวนี้ อ่านี่คือเป็นระบบประตูท้ายไฟฟ้าที่เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูนะครับ เป็นประตูท้ายแบบธรรมดาที่เราติดตั้งมาจากโรงงานนะครับกับรุ่น Xpander Cross นะครับ อ่า ขออนุญาตฝั่งนี้วิธีการเปิดก็เหมือนกันครับ เราใช้ปลายนิ้วผลักเข้ามาหาตัวเหมือนเดิม แต่เราต้องได้ยกขึ้นครับเพราะว่าเราผลักมาแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับเนี่ยผลักมาแบบนี้ไม่ขึ้น เราต้องใช้ แรงยก โช้คของเขาถึงจะขึ้นนะครับความแตกต่างก็คือโช้คตัวนี้ครับ โช้คตัวนี้นะครับจะแตกต่างนะครับ โช้คตัวนี้ถ้าเกิดมาจากโรงงานเขาจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดเราติดตั้งโช้คไฟฟ้าเพิ่มเติมก็จะเป็นโช้คตัวใหญ่ๆแบบตัวนั้นนะครับวิธีการปิดตัวนี้ครับ ไม่มีปุ่มในการปิดนะครับเพียงแค่เราก็ใช้ แรงผลักลงมาแล้วก็ปิด แบบนี้ครับอ่าอันนี้คือเป็นแบบที่มาจากโรงงานนะครับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับส่วนแบบตัวนั้นนะครับตัวของลูกค้านั้นนะครับจะเป็นการที่เราได้ติดตั้งนะครับประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ อ่านะครับนี่เห็นไหมฮะโช้คมันจะแตกต่างกันนะครับ โช้คตัวนี้จะแตกต่างกัน ครับตัวนี้จะโช้คจะใหญ่ขึ้นนะครับจะใหญ่จากตัวเดิม อ่ะนะครับนี่ก็เป็นรีวิวการอ่ารีวิวประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าได้ชมนะครับว่าวิธีการใช้งานแบบไหนนะครับมีเปิดได้กี่ที่กี่จุดนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันกับ Mitsubishi Xpander ที่มาจากโรงงานที่ยังไม่ได้ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้านะครับก็ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ยังไงอย่าลืมช่วยแชร์ช่วย